ก็สวัสดีทุกคนนะฮะ วันนี้มางานรับเข็ม
ผมขจรศักดิ์ผักใบเขียวทำห้องเซิร์ฟเวอร์อาคารพาณิชย์ให้เช่ากินปูดูเหยี่ยว
ทำไมถึงทำแอมเวย์
เกือบทุกธุรกิจเลยกึ่ง passive ดีกว่าแต่ถ้าเป็นของ แอมเวย์เนี่ย หกหมื่นสี่พัน กว่าเพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้ามันก็มาใหม่
ว่าที่ร้อยตรีธนเศรษฐ์ สินธุนาวา
สำหรับนักธุรกิจประสบความสำเร็จใหม่นะที่ แอมเวย์ สำนักงานใหญ่นะครับผมหนึ่งในนั้นก็จะมีก็คือคุณเปานี่เอง แนะนำตัวหน่อยครับคุณเปา
ครับผม
ไม่ไม่ใช้ล่ะ
อ้าว อ่ะผมขจรศักดิ์ผักใบเขียว
เนี่ยมันเป็นซะอย่างเงี้ย
เปานะครับเปาตอนนัเศรษฐ์สินธุนาวา
ทำอะไรอยู่บ้างครับเป็นอาชีพหลักนะ
เปิดบริษัทนะครับชื่อพระนครยูเนียนกรุ๊ประวังระบบคอมพิวเตอร์พวกสายสัญญาณต่างๆพวกสายแลนสาย fiber optic กล้องวงจรปิดทำห้องเซิร์ฟเวอร์อาคารพาณิชย์ให้เช่าสวนเป็นที่ท่องเที่ยวกินปูดูเหยี่ยว
ทำไมถึงทำแอมเวย์เพิ่มอะครับ
ธุรกิจที่ทำทำอยู่เนี่ย มันเริ่มว่างแล้วเกือบทุกธุรกิจเลยจริงๆมันไม่สามารถที่จะวางงานไว้เลยได้แล้วให้เงินเข้ามาเหมือนเหมือนธุรกิจแอมเวย์เพราะตัวอื่นอ่ะเราเลิกทำหรือเราหยุดทำเนี่ยเงินอาจจะหายไปเลยลักษณะนี้มันมันเหมือนไม่ไม่ใช่เป็น passive ของแท้อ่ะมันกึ่ง passive ดีกว่าแต่ถ้าเป็นของแอมเวย์เนี่ยคือเราสามารถเอาเงินตรงนี้ไปสามารถใช้ได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้ามันก็มาใหม่
แต่อย่าลืมว่าคลิปเราสองนาทีนะครับ <laughs> เดือนที่คุณเปาประสบความสำเร็จ
เดือนกันยาโอนมาเนี่ยหกหมื่นสี่พัน กว่า
การประสบความสำเร็จในธุรกิจแอมเวย์จริงๆแล้วเงินไม่ได้น้อยนะทุกคนจริงๆแล้วเงินเยอะมากเราทำให้เป็นเถอะเจอคนที่มืออาชีพมาสอนเราฮะเราทำเป็นแน่นอนบรรยากาศเนี่ยเหมือนงานรับปริญญาเลย
อ่าฮะ
มีดอกมงดอกไม้อยากฝากอะไรถึงเพื่อนใหม่ๆที่กำลังตั้งใจทำแอมเวย์หรือลองศึกษาแอมเวย์อยู่บ้างครับ
ขอให้ทุกคนทำแล้วประสบความสำเร็จขั้นไหนขั้นหนึ่งก็ทำขั้นต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆวันหนึ่งคนที่อยู่บนเวทีก็จะเป็นตัวเราเอง
ขอบคุณคุณเปานะฮะแต่ถ้าใครอยากศึกษาวิธีการทำเวย์ของกลุ่มพวกปองนะครับก็สามารถ inbox มาได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ จริงๆเลย
ว่าที่ร้อยตรีธนเศรษฐ์ สินธุนาวา ลำดับถัดไปคุณนิตาพร ตรีนุช